พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
วันนี้พิ้งฟองกำลังจะนำคุกกี้ที่แสนอร่อยไปให้ครอบครัวฉลาม พิ้งฟองจึงว่ายน้ำลงไปในทะเล ฮะ ไม่เห็นครอบครัวฉลามเลย ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
โทษทีที่เรามาสายนะพิ้งฟอง คือว่าแม่ฉลาม พ่อฉลาม และลูกฉลามกำลังอยู่ในห้องน้ำกันอยู่เลย
พวกเขาติดอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าไม่มีกระดาษทิชชู่น่ะ พิ้งฟอง เธอช่วยหามาให้หน่อยได้ไหม เพื่อนๆ เธออยากจะช่วยพิ้งฟองหากระดาษทิชชู่กันไหม เรามาตามหาแม่ฉลามด้วยกันไหม เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพูเธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู นั่นหางสีชมพูนี่ใช่แม่ฉลามหรือเปล่านะ สวัสดีพิ้งฟองเพื่อนๆเธอกำลังต่อแถวรอใช้ห้องน้ำอยู่ใช่ไหมถ้าเธอรีบเธอใช้ก่อนได้เลยนะโอ้คุณนางเงือกนี่เอง ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากนะ ฮะฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงตดแถวนี้ใครกันนะ
ถ้าเธออยากจะใช้ห้องน้ำแล้วก็เธอต้องรออีกหน่อยนะ
แหวะเหม็นจังโอเคคุณเต่า อืมนี่ใช่แม่ฉลามหรือเปล่านะ ใช่แล้วล่ะฉันเองแม่ฉลามเพื่อนๆช่วยเอากระดาษทิชชู่สีชมพูให้ฉันหน่อยสิ ฮ่าขอบคุณนะเพื่อนๆฉันเช็ดและทำความสะอาดหลังจากใช้โถส้วมแล้ว เยี่ยมมากทุกคน แต่ว่าแม่ฉลามเธอกำลังลืมอะไรไปหรือเปล่า เธอต้องล้างมือด้วยนะแม่ฉลาม สะอาดสดใสจืดดจืดล้างมือกันว้าว งั้นเราตามหาพ่อฉลามกันต่อเถอะ เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงิน ฉันเจอหางสีน้ำเงินแล้วนั่นพ่อฉลามใช่ไหม ฉันไม่ใช่พ่อฉลามฉันคือแม่วาฬสีน้ำเงิน โอ้โทษทีนะแม่วาฬ มีหางสีน้ำเงินอยู่สองหาง อันไหนเป็นของพ่อฉลามกันนะ นี่หรือเปล่า มาเรียกพ่อฉลามด้วยกันเถอะ พ่อฉลามอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่แล้วเพื่อนๆ เอาละหยิบกระดาษทิชชู่สีน้ำเงินให้ฉันหน่อยสิ เฮ้อ ขอบคุณนะ ฉันเช็ดทำความสะอาดแล้วล่ะ ขอบคุณนะเพื่อนๆ
อย่าลืมล้างมือนะ พ่อฉลาม
พ่อฉลาม สะอาดสดใสจืดดจืดล้างมือกัน ว้าว
สุดท้ายแล้ว มาตามหาลูกฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง โอ้บรุกลินอยู่ตรงนี้แน่นอน
กาบกาบพิ้งฟองฉันปวดท้องน่ะไว้คุยกันนะกาบกาบ
อืม ลูกฉลามอยู่ไหนนะ ห้องไหนสักห้องต้องมีลูกฉลามอยู่แน่ๆ
ลูกฉลามมีเขี้ยวใหญ่แหลมคม
เพื่อนๆ คิดว่าห้องไหนคือลูกฉลาม เราเจอลูกฉลามแล้ว
เธอหาฉันเจอแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณนะ
<laughs> ฉันคือโลมาสีเหลือง
เพื่อนๆ ช่วยเอากระดาษทิชชู่สีเหลืองให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากนะเพื่อนๆ ฉันเช็ดทำความสะอาดแล้ว กลับบ้านกันเถอะ
เธอต้องล้างมือด้วยนะ
สะอาดสดใสจูดุดจุดุดล้างมือกันว้าว
แม่ฉลาม พ่อฉลาม ลูกฉลาม ทุกๆคนล้างมือกันแล้ว ว้าว สะอาดมาก
พิงฟอง เพื่อนๆ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้พวกเราเสร็จธุระที่ห้องน้ำแล้วล่ะ
ขอบคุณนะพิงฟอง
ขอบคุณนะพิ้งฟอง
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
เมื่อเธอต้องการใช้ห้องน้ำ อย่าอั้นไว้ล่ะ เรามาเริ่มกินคุกกี้ที่แสนอร่อยกันเลยไหม ฮะ พิ้งฟองดูไม่ดีเลย พิ้งฟองเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs>
โอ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 อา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 เอาปวดท้องปวดท้องโอโอโอ
โอ้โอ้ฉันมีอาการปวดท้องโอ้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 ฉันมีอาการปวดท้องโอ้โอ้อีกนิดนึงนะอีกแป๊บนึง นะฉันยังอยากจะเล่น โอ้โอ้โอ้ฉันมีอาการปวดท้อง แป๊บหนึ่งนะคุณหมี
ไม่มีปัญหา
รอก่อนนะคุณรถ
บึ้นบึ้นได้เลย
เธอนั้นต้องการจะไปอึไปอึเธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปอึไปอึเพื่อนเธอและของเล่นนั้นคอยเธอได้
รีบไปอึ
เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปอึไปอึ
เก่งมาก
ต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว ต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว อีกนิดนึงนะอีกแบบนึงนะฉันยังอยากจะเล่นต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว แป๊บนึงนะไดโน
ไม่ต้องกังวล
คนรอฉันได้ไหมคุณทหาร
ครับผม
เธอนั้นต้องการจะไปฉี่ไปฉี่เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปฉี่ฉี่เพื่อเธอและของเล่นนั้นคอยเธอได้
รีบไปฉี่
เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปฉี่ ค่อยยังชั่ว
Hey, come on in. <laughs> Now pull your pants down, then your underwear. Sit on the potty and pee, pee, pee. Pee slides down the potty. Wee, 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 wee.
Potty, potty, see you when I pee again.
In the potty, in the potty, in the potty. In the potty, in the potty, in the potty.
Potty, potty.
Ah. Hey, come on in. <laughs> Now pull your pants down, then your underwear. Sit on the potty and poop, poop, poop. Poo-poo goes down the potty. Poopy, poopy, poopy doop.
Potty, potty, see you when I poop again.
In the potty, in the potty, in the potty. In the potty, in the potty, in the potty. In the potty, in the potty, in the potty. In the potty, in the potty, I go potty. La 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 la.
Yay! I'm a big kid.
วันนี้พิ้งฟองกำลังจะไปเล่นกับครอบครัวของลูกฉลาม พิ้งฟองจึงดำน้ำลงไปในทะเล ครอบครัวฉลามไม่ได้อยู่ที่บ้าน ฮะ พวกเขาอยู่ไหนกันนะ ลูกฉลามเธออยู่ไหนหรอ ทุกคนไปไหนกันหมด โอ้ดูเหมือนว่าลูกฉลามจะทิ้งจดหมายไว้ให้พิ้งฟอง
พิ้งฟองเรากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ตามหาเราสิ
ไปตามหาครอบครัวฉลามด้วยกันเถอะ เรามาตามหาพ่อฉลามกัน เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงิน โอ้เขาอยู่นี่ไง
ไม่นะฉันคือแมวน้ำ อยากจะฟังฉันเล่นไวโอลินสักหน่อยไหมล่ะ
อืมนั่นพ่อฉลามหรือเปล่านะ
สวัสดีพิ้งฟองอยากเล่นกับฉันไหม
นั่นปลาโลมานี่ เรามาตามหาพ่อฉลามอีกครั้งกันเถอะ โอ้ฉันคิดว่าฉันเจอพ่อฉลามแล้ว
ถูกแล้วฉันเองพ่อฉลาม พ่อฉลามจุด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 พ่อฉลาม
เรามาตามหาแม่ฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพูเธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู พิ้งฟองถ้าเป็นเจ้าชายก็คงดีสินะ อุ๊ยโทษทีนะคุณนางเงือก งั้นเรามาตามหาแม่ฉลามอีกครั้งกันเถอะแล้วเธอก็ เก่งมากพิ้งฟองเธอเจอฉันแล้ว แม่ฉลามจุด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 แม่ฉลาม มีหางสีชมพูอีกนี่ ใครกันนะ
เฮ้ยฉันน่าจะหลอกเธอได้พิ้งฟอง
นายนี่เองเจ้าปลาดาวฉันไม่โดนนายหลอกหรอก เอาล่ะเรามาตามหาย่าฉลามกัน เธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้มเธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้ม มีหางอยู่สองแบบนี่ อันหนึ่งมีสองครีบ ส่วนอีกอันมีสามครีบอันไหนเป็นหางของย่าฉลามนะ เอ่อ หางของย่าฉลามคืออันนี้ เธอเจอฉันแล้วพิ้งฟองเก่งมาก
อย่า ฉลามจุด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 ยาฉลาม
งั้นนี่หางของใครล่ะ
ของฉันเอง ฉันคือกั้ง
ตอนนี้ได้เวลาตามหาปู่ฉลามแล้ว เธอเคยเห็นปู่ฉลามหรือเปล่า ปู่ฉลามหางสีเขียว เธอเคยเห็นปู่ฉลามหรือเปล่า ปู่ฉลามหางสีเขียว โอ้นั่นไงปู่ฉลาม
นี่เธอกล้าแตะฉันเหรอ ฉันจะพ่นพิษใส่เธอนะ
โอ้ไม่นะ เจ้าแมงกระพรุนจะพ่นพิษใส่ฉัน ฉันควรทำไงด
เฮ้
ี
เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร <laughs>
ว้าว ดีจังเลยที่ปู่ฉลามมาช่วยเรา ขอบคุณนะคุณปู่ฉลาม
ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ปูฉลามจืดจืดจืดปูฉลาม
และตอนนี้เราต้องตามหาลูกฉลาม เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง เธออยู่นั่นใช่ไหม อืม ไม่มีใครอยู่ แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่ ลูกฉลามเธออยู่ไหน หรือตรงนี้นะ อาฮ่า ฉันเจอเธอแล้ว
ฉันน่าจะซ่อนได้ดีกว่านี้นะ ว่าไหม <laughs> ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลาม
ลูกฉลาม แม่ฉลาม ย่าฉลาม พ่อฉลาม และปู่ฉลาม เราเจอทุกคนในครอบครัวฉลามแล้ว เก่งมากพิ้งฟอง เอาล่ะ มาเริ่มปาร์ตี้กันเถอะ
แปรงสีฟัน พร้อมแล้ว ยาสีฟัน พร้อมแล้ว แปรงฟัน หนึ่งสองสามสี่ แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันขึ้นและลงแปรงไปทั่วทั่วแปรงทุกครั้งหลังกินอาหาร แปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันไปทางซ้ายไปทางขวาและอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะ สดชื่น แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันขึ้นและลงแปรงไปทั่วทั่วต้องแปรงฟันทุกครั้งก่อนจะเข้านอน แปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันไปทางซ้ายไปทางขวาแปรงเสร็จอย่าลืมบ้วนปากโอ้สะอาด ลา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 เราจะช่วยเธอช่วยเธอแปรงฟันเย้ลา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 ฟันของเธอจะขาวสะอาดและยิ้มสวย แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันเธอกับฉันแปรงด้วยกันจำเอาไว้อย่าลืมแปรงฟัน สดชื่น
บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หาย บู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หาย
เมื่อฉันชนเข้ากับกำแพงเมื่อฉันสะดุดล้มลงโอ๊ยแง่แง่เจ็บอีกแล้วเรา
เมื่อเธอชนเข้ากับกำแพงเมื่อเธอสะดุดล้มลงพวกเราจะช่วยรักษาเธอ บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หายบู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หาย
ฉันรู้สึกดีขึ้นเมื่อฉันชนเข้ากับกำแพงเมื่อฉันสะดุดล้มลง
อุ๊ย
แง่แง่เจ็บอีกแล้วเรา
เมื่อเธอชนเข้ากับกำแพงเมื่อเธอสะดุดล้มลงพวกเราจะช่วยรักษาเธอ บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หายบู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หาย
ตอนนี้หายแล้ว
แม่จ๋าแม่รักลูกไหม
แน่นอนจ้า เมื่อเธอหัวเราะลั่นเมื่อเธอร้องเสียงดังแม้เธอจะพูดว่าไม่แม่ยังรักลูกเสมอ
จริงหรือเปล่า
เมื่อเธอตัวสะอาดเมื่อเธอตัวเลอะและสกปรกแม้เธอทำบ้านรกไปหมดแม่ยังรักลูกเสมอ
จริงหรือเปล่า
แม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักลูกหวานใจของแม่แม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักตลอดเวลา แม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักลูกหมดหัวใจของแม่แม่รักลูกตลอดเวลา แม่รักลูกนะ โอ้ แม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักลูกหวานใจของแม่แม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักตลอดเวลาแม่รักลูกนะแม่รักลูกแม่รักลูกแม่รักลูกหมดหัวใจของแม่แม่รักลูกตลอดเวลา
ลูกรักแม่นะ
แม่รักลูกตลอดเวลา
ได้เวลากินข้าว กิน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 ข้าว กินกินกิน
หิวแล้วหรือยัง
กิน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 นะกิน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 ไปกันก่อนเธอจะกินอาหารก่อนเธอจะกินอาหาร
จำไว้เสมออย่าลืมต้องล้างมือเธอก่อน
ทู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 ซาบูให้มือสะอาดเฮ้กิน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 เย้กิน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 ข้าวเมื่อเธอกินอาหารเมื่อเธอกินอาหาร
ต้องนั่งลงเวลากินข้าวนั่งนิ่งๆอย่าวิ่งไปมา
กินให้โตร่างกายแข็งแรงให้เธอกินให้อร่อย
อิ่มแล้วครับ
หลังจากเธอกินอาหารหลังจากเธอกินอาหาร ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อ ต้องขอบคุณอ่านมื้อนี้ต้องพูดขอบคุณขอบคุณ เย้กิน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 ข้าวกินกินกิน
หิวแล้วหรือยัง
กิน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 
น่ากิน
กินกินกินไปกัน
ไปกัน
โอ้ไม่ ของเล่นของเล่นห้องของฉันรกไปด้วยของเล่นมันสกปรกมันรกรุงรังจนฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป โอเค จากนี้ไปมาจัดระเบียบกันเถอะ มาจัดระเบียบมาจัดระเบียบเก็บของเข้าที่และจัดระเบียบมาจัดระเบียบมาจัดระเบียบของเล่นทุกชิ้นต้องการกลับบ้านฟิลของเล่นเครื่องบินต้องการบินกลับบ้านฟิลและของเล่นทหารก็ต้องการกลับบ้าน
รับทราบ
พวกลูกบอลที่กลิ้งไปมาก็ต้องการกลับบ้านกลิ้งไป ของเล่นรถก็ต้องการกลับบ้านมาจัดระเบียบมาจัดระเบียบเก็บของเข้าที่และจัดระเบียบมาจัดระเบียบมาจัดระเบียบของเล่นทุกชิ้นต้องการกลับบ้านมาจัดระเบียบสะอาดจัง ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube